อ่ะเสร็จแล้วนะคะรองพื้นเราหมัดแล้วเราก็จะปัดแก้มนะคะ ปัดให้แดงไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมันอ่อนเองนะคะจริงๆเราปัดที่ตาด้วยก็ได้ <laughs> คือการแต่งหน้าจริงๆมันง่ายมากนะคะแค่5 นาที10 นาทีเราก็สวยได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ทาตานะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะพวกเราคิดเยอะกันเองในการแต่งหน้ามันไม่จำเป็นต้องสวยเป๊ะปังอะไรขนาดนั้นแต่ให้เราดูสดชื่นนะคะสดชื่นแล้วก็ไม่ดูแบบหน้าโทรมเกินไปนะคะ ผู้หญิงเราก็ต้องสวยนะคะ ครูจริงๆถ้าเกิดเวลาที่แต่งหน้าของครูถ้าไม่ได้ออกงานจะใช้เวลา5 นาทีแค่นั้นนะคะ ทาตาเลย ปึ๊บปึ๊บ ตานะคะ ทาตาเพื่ออะไรเพื่อให้ตาดูเด็กๆบ้องแบ๊วนะคะ ทาไปเถอะนะคะ ปัดปัดไปเดี๋ยวสวยเองนะคะไม่ต้องคิดเยอะ เสร็จแล้วเราก็ทาบล็อกตานิดนึงนะคะ ตอนแรกเราทาขึ้นไปถึงคิ้วเลยเนาะอันนี้เราทาตรงรอยพับตาเนาะ นี่เอง สะบัดแปรงนิดนึงนะไม่ใช่ไม่สะบัดแปรงเลยนะสะบัดแปรงนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนนะคะ ตรง ทับตานะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้สีเข้มนิดนึงนะคะ ติดปลายหางตานะให้ตาดูเข้มขึ้นนะคะติดอย่างเงี้ย นี่ อันนี้ก็ได้บล็อกตาแล้วเนาะโอเคนะคะนี่ก็ได้บล็อกตาแล้ว เสร็จแล้วเราก็เขียนคิ้วนะคะ เขียนคิ้วก็ง่ายๆค่ะไม่ต้องคิดเยอะนะคะ เขียนจากกล้องนี้ก็ได้นะคะ ครูชอบใช้อย่างนี้ซื้อที่เซเว่นนะคะ มันอันเล็กๆดีนะคะก็เขียนง่ายนะคะก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลยนะคะ เขียนให้ปลายคมนะคะหัวคิ้วอะค่ะต้องใหญ่กว่าหางคิ้วนะคะเพื่อเป็นหัวมังกรเนาะ อันนี้ก็หางมังกรก็ต้องคมนะคะโง่เฮงเราจะต้องแบบปังนะคะ คิ้วนี่คือโง่เฮงนะคะเหมือนหลังคาบ้านเลยใครหลังคาบ้านเอาง่ายๆคิ้วโง่เฮงนะคะเดี๋ยวครูจะสอนให้มันต้องอยู่อย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะจากปลายหางตาวัดขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะนี่มันจะเป็นหลังคาบ้านที่ดีนะคะกันฝนกันเรื่องราวได้นะคะกันปัญหาได้ถ้าใครที่มี หางคิ้วอยู่แค่ตรงนี้ก็เหมือนฝนนะคะถ้ามันมีหลังคาไม่มีกันสาดใช่ไหมคะมันจะตกเข้ามาในบ้านปัญหาก็จะเยอะนะคะอันนี้คือคิ้วโง่เฮงนะคะครูเขียนคิ้วโง่เฮงทุกวันนะคะ <laughs> ครูเป็นคนเชื่อเรื่องโง่เฮงนะคะ นะคะ ครูต้องมีโง่เฮงดีนะคะ คือเรานิสัยดีด้วยโหงวเฮ้งดีด้วยวาสนาดีด้วยโอ๊ยมันดีพร้อมไปทุกอย่างนะคะ ชีวิตมันก็มีแต่เรื่องง่ายๆเรื่องโชคดีนะคะ ความคิดก็ต้องดีนะคะไม่ใช่โง่เฮงดีอย่างเดียวความคิดไม่ดีนะคะ แล้วก็วัดดูว่าโอเคนะคะได้โง่เฮงเราแล้วหัวเราก็ต้องใหญ่นิดนึงนะคะ นี่ นะคะถ้าใครมีขนคิ้วตรงกลางนี้ให้กันออกนะคะเพื่อเงินทองจะได้เข้าง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปัดคิ้วเราค่ะ ให้มันฟุ้งๆนะคะ ฟุ้งๆนี่ครูสอนเขียนคิ้วโง่เฮงนะคะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ปัดมาสคาร่านิดนึงนะคะถ้าอยากสวยก็กรีดอายไลเนอร์นิดนึงนะคะแต่ของครูนี่ครูสักขอบตามาแล้วเนาะขอบคิ้วแล้วก็แล้วแต่นักเรียนนะคะอยากทำก็ทำแล้วเราก็ปัดมาสคาร่านิดนึงครูไม่ชอบดัดขนตานะคะครูรู้สึกแบบไม่จำเป็นต้องดัดก็ได้นะคะ แล้วก็ ต้องปัดขนตาล่างด้วยนะคะครูลืมไปเอากระจกส่องตรงนี้ก็ได้ ปัดขนตาล่าง ให้ดูแบบเป็นเด็กอายุน้อยต้องมีขนตาล่างนะคะ ถ้าขนตาล่างไม่มีจะดูแก่ใช่ไหมบางคนก็ใช้เขียนเอาก็ได้นะเอาปากกาดินสอเขียนเอาก็ได้ถ้าไม่มีนะคะ ใกล้สวยยังคะ อยากเรียนหรือยังคะ <laughs> เดี๋ยวขอทาปากนิดนึงนะ โอเค คือเราความสวยของเราทาลิปสติกไม่ต้องเสียดายลิปนะบางคนทาแล้วเป็นคราบเนาะก็คือจุ่มหนึ่งทีแล้วก็ทานะคะ แล้วทาปากบนก็จุ่มอีกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็ทา อันนี้คือแต่งง่ายๆนะคะนี่ โอเค นะคะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วออกไปเที่ยวได้แล้วนะคะสวยแล้วนะคะคือวันวันหนึ่งเราแต่งแค่นี้ก็ยังดีกว่าเราไม่แต่งเลยนะคะ